ครับขอสวัสดีนะครับ เอฟ ซี บริษัทศักดิ์สิทธิ์เฟอร์นิเจอร์ไม้สักแพร่ เราคือผู้ผลิตและจำหน่ายเฟอร์นิเจอร์ไม้สักครบวงจรนะครับวันนี้นะครับ เราทำประตูด้วยนะครับเราทำทุกอย่าง นะครับที่เป็นเฟอร์นิเจอร์นะครับประตูชุดนี้เนี่ยเป็นลูกค้าออเดอร์นะครับมาจากสายอีสานนะครับหลายชุดอยู่นะครับตัวนี้เนี่ยทำสีเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเอามาโชว์ให้ลูกค้าดูนะฮะว่าสวยขนาดไหนนะครับตัวนี้เป็นบาน อ่าโมเดิร์นนะครับร่องลูกฟูกนะฮะตัวนี้สวยมากนะครับ ไม้สักอบ ทุกบานนะครับ อ่าอบทุกชิ้นนะครับทำจากช่างฝีมือดีของทางร้านนะครับรับรองว่าสวยงามนะฮะไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับราคาตัวนี้เนี่ย งานดิบเนี่ยนะฮะอยู่ที่นะครับ ราคา สี่พันห้าร้อย บาทนะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับบวกค่าทำสีอีกประมาณบานละ หนึ่งพันสองร้อย นะครับบวกกันไปนะครับว่าราคาเท่าไหร่นะครับตัวนี้เนี่ยมันใช้ไม้เยอะนะครับมันกรุทั้งสองด้านมันกรุทั้งสองด้านเนี่ยจะใช้เยอะกว่าบานปกตินะครับแต่ว่าความโมเดิร์นความทันสมัยเนี่ย รับรองว่าถูกใจคุณลูกค้าแน่นอนนะครับฝากทักแชททักไลน์นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะฮะเพจศักดิ์สิทธิ์เฟอร์นิเจอร์ไม้สักแพร่เพราะเราคือผู้ผลิตและจำหน่ายเฟอร์นิเจอร์ไม้สักครบวงจรแล้วพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ